MU สงขลาสตูล11ไนท์ชนทิชาแก้วบุตรดี ค่ะสำหรับในปัจจุบันการเป็นผู้นำของผู้หญิงยังไม่ได้ยอมรับเท่าที่ควร แต่ณปัจจุบันนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งที่พร้อมและพัฒนาศักยภาพตัวเองอยู่เสมอ และเขาสามารถบริหารธุรกิจต่อหน้าสาวทุกคนได้ นั่นก็คือพีดีของเราค่ะมิยา คนผู้หญิงคนนี้มีความแข็งแกร่ง มีวินัยที่จะพัฒนาต่อยอดธุรกิจต่างๆ และวันนี้ไนท์มาด้วยความมุ่งมั่นและความตั้งใจ และสปิริตเดียวกัน ถ้าเลือกไนท์เป็น Miss Universe สงขลาสตูล รับรองจะไม่ผิดหวังค่ะ
มิสยูนิเวิร์สสตูล 2025 ได้แก่ MU สงขลาสตูล 11 ครับ ชนทิชาแก้วบทดีครับ คือ Miss Universe สตูล 2025 ครับ และในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณอารยาโตกสุขครับ ในการมอบตำแหน่งให้กับ Miss Universe สตูล 2025 ครับ และทุกท่านครับ นี่คือตัวแทนจังหวัดแรกของเราในค่ำคืนนี้ดี